ทางด้านการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคในเขตภาคใต้จังหวัดเพชรบุรีนะคะได้จัดพิธีเปิดการแข่งขันหมากฮอสกฟภ.โอเพ่นภาคกลางประจำปี 2554 ค่ะ ที่ศาลารวมใจเทศบาลเมืองราชบุรีนายสุทธิเดชสุทธิสมรองผู้ว่าราชการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเป็นประธานเปิดการแข่งขันหมากฮอสกฟภ.โอเพ่นภาคกลางประจำปี 2554 มีนายสุภกรเลิศมงคลผู้จัดการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขต1จังหวัดเพชรบุรีกล่าวถึงวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันสำหรับการแข่งขันดังกล่าวมีการจัดการแข่งขันในแต่ละภาคของประเทศรวมทั้งสิ้น4ภาคเพื่อคัดเลือกตัวแทนเข้าไปแข่งขันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยต่อไป ส่วนการแข่งขันหมากฮอสกฟภ.โอเพ่นภาคกลางครั้งนี้นับเป็นครั้งที่1ซึ่งคณะกรรมการได้แบ่งการแข่งขันออกเป็น3ประเภทดังนี้ประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน15ปีประเภทเยาวชนอายุไม่เกิน20ปีซึ่งทั้ง2ประเภทนี้จะได้รับเงินรางวัลพร้อมโล่รางวัล 3,000 บาท 2,000 บาทและ 1,000 บาทตามลำดับส่วนประเภททั่วไปผู้ชนะเลิศได้รับเงินรางวัลพร้อมโล่รางวัลจำนวน 5,000 บาท 3,000 บาท 2,000 บาทและ 1,000 บาทตามลำดับนอกจากนี้เยาวชนที่เข้าร่วมการแข่งขันยังจะได้รับประกาศเกียรติคุณในการเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย
พิธีเปิดของโครงการหมากฮอสกฟภโอเพ่นภาคกลางครั้งที่1อย่างเป็นทางการก็
ครับวัตถุประสงค์หลักของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคซึ่งปกติแล้วการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยเราจะมีส่งเสริมกีฬาเกือบทุกประเภทนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ช่วงนี้นะครับเยาวชนเราจะเน้นที่ การใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับการแข่งขันหมากฮอสโอเพ่นครั้งนี้เป็นการจัดครั้งแรกขึ้นที่ภาคกลางในภาคกลางเลยนะครับและจัดขึ้นที่ราชบุรีเราส่งเสริมให้เยาวชนทุกท่านนะครับหันมา ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับเรามีสโลแกนอยู่ว่าฝึกสมองทดลองปัญญาด้วยกีฬาหมากกระดานไทยนะครับและในช่วงนี้ทั้งเยาวชนอายุไม่เกิน 15 ปี ไม่เกิน 20 ปีนะครับมาสมัครได้แล้วเราก็ หลังจากนี้ไปจะมีการแข่งขันประกวดที่ ส่วนกลางนะครับชิงแชมป์ประเทศไทยที่ส่วนกลางนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเชิญชวนเยาวชนทุกท่านนะครับที่ มีความรู้มีความสามารถในเรื่องของหมากฮอสนะครับมาร่วมกันแข่งขันในครั้งนี้แล้วถ้าเผื่อครั้งนี้นะครับท่านประสบความสำเร็จในการชนะเลิศเราจะส่งท่านไปชิงแชมป์ที่ส่วนกลางคือการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคนะครับในโอกาสต่อไปครับ